เดี๋ยวตอนพอเริ่มอะ แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บผมจะขึ้นต่อปุ๊บเนี่ยคุณเอกช่วยกดไอ้ตรงสไลด์ลงมาแล้วไอ้นั่นมัน sleep อยู่เปิดได้ด้วยเลยครับ
โปรเจคเตอร์
ค่ะสวัสดีผู้เข้าสัมมนาทุกท่านนะคะ ในนามของสถาบันยานยนต์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การสัมมนาเรื่องการออกแบบและทดสอบความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ จัดโดยสถาบันยานยนต์โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ไม่มีท่านใดมาผิดงานนะคะ มีงานยูสคาอยู่ชั้น 3 นะคะ มาถูกงานกันทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะเริ่มช้านิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าข้างนอกอาจจะรถติดนิดนึงค่ะ แล้วก็ก่อนจะเริ่มงานนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่นำรถยนต์มาและมีบัตรจอดรถสีแดงนะคะเดินออกไปจากหน้าห้องนะคะเลี้ยวซ้ายตรงลิฟต์ที่เป็นเขียนว่า low zone นะคะ จะมีที่ให้สแตมป์บัตรจอดรถอยู่นะคะ อย่าลืมเอาบัตรไปสแตมป์นะคะ จะได้จอดฟรีทั้งวันค่ะ แล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำก่อนที่งานจะเริ่มนะคะ แล้วส่วนด้านหน้านะคะ ถ้าเราออกไปจะเห็นมีบูธของบริษัทต่างๆนะคะ มานำเสนอผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัทนะคะ เรามีทั้งหมด 5 บูธนะคะ ออกไปข้างหน้านะคะ ด้านขวาจะเป็นของบริษัท Sigma Solution นะคะ จะมีนำเสนอเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ของทางด้านวิศวกรรมนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นของบริษัทเคียวว่าค่ะ ก็นำเสนอเกี่ยวกับเครื่องมือวัดทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ออกไปดูได้นะคะ แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นของบริษัทโชจุงนะคะ โชจุงนำผลิตภัณฑ์เป็นลูกหมากกับ กันโคลงมานำเสนอนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนลูกหมากหรืออะไรก็ปรึกษากับทางโชจุงได้นะคะ ถัดไปอีกหนึ่งบูธนะคะ จะเป็นบริษัท CVM ค่ะ เป็นเครื่องมือทดสอบรอยร้าวของชิ้นงานแบบไม่ทำลาย ถ้าใครสนใจเรื่องการทดสอบนะคะ ก็ปรึกษาบริษัท CVM ได้ แล้วก็บริษัทสุดท้ายนะคะ เป็นบริษัท Overland ไม่ได้นำผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะคะ แต่Overland ทำเกี่ยวกับชุดแต่งของ รถออฟโรดนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปพูดคุยกันได้นะคะที่บูธค่ะ อ๋อค่ะ ที่สแกนบัตรจอดรถย้ายมาอยู่หน้าห้องแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้สแกนก็ออกมาสแกนได้ด้านหน้านะคะ และก็ น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะในลำดับแรกนะคะจะเป็นการต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ โดยผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์นะคะแล้วก็ในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณวิชัยจิราธิยุตค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์ขึ้นกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่านวิทยากร แล้วก็ผู้ร่วมเข้าสัมมนาทุกท่านนะครับ จริงผมก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ มีคนให้ความสนใจ เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ แล้วก็ทางด้านการทดสอบนะเพราะว่า จริงๆในแง่ของรัฐบาลโดยเฉพาะชุดนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะ เคยได้ยินนะครับว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะก้าวพ้นหรือว่าก้าวผ่านตัว กับดักรายได้ปานกลางเนี่ยถ้าประเทศไทยเรา โดยเฉพาะโรงงานต่างๆเนี่ย รับจ้างทำงานหรือรับจ้างผลิตอย่างเดียวโดยที่ว่าเราไม่มีฝ่ายออกแบบฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าฝ่ายทดสอบเนี่ย การที่เราจะ ก้าวไปเรื่อยๆหรือว่าการที่เราจะไปแข่งขันกับใน ตลาดเมืองไทยหรือว่าตลาดอาเซียนหรือว่าแม้แต่ตลาดโลกเนี่ยก็คงจะต้อง เป็นไปได้ยากเพราะว่า เรารับจ้างเขาผลิตอย่างเดียวเราไม่มี พัฒนาการของเราเราไม่มีสินค้าของเรา นะครับนั่นก็เป็นหนึ่งใน สาเหตุที่ว่าทำไมรัฐบาลไทยเราเนี่ยทุกวันนี้เราพยายามที่จะ ให้บริษัทต่างๆเนี่ยครับได้มีความคุ้นเคยแล้วก็ได้รู้ว่าเรื่องการออกแบบเรื่องการทดสอบเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่จะเอาไป ใช้หรือว่าเอาไปขายในตลาด ของเรานะครับ ถ้าพวกค่าย OEM เขาเห็นศักยภาพของพวกเรา หรือว่าเห็นศักยภาพของดีไซน์ใหม่ๆเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะ พูดง่ายๆว่า หลีกเลี่ยงการเจรจาต่อรองให้เราลดราคานะครับ ผมว่าผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาการต่อรองการเจรจาต่อรองการลดราคา จากผู้สั่งซื้อของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยในการที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะ พูดง่ายๆต่อรองราคา เขาจะมาต่อรองให้เราลดราคาเราจะบอกว่าเราขอเพิ่มราคาเพราะว่าเราใส่ตัววิจัยพัฒนาลงไปหรือว่า R&D เรามีสินค้าที่เราพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักปลัด สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนี้ที่จะให้ผลักดันนะครับว่าให้ทาง บริษัทต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ มีการศึกษา เรื่องการ พูดง่ายว่า Design Development หรือว่า Test อุปกรณ์ต่างๆในการ test ทำยังไงขั้นตอนวิธีการพวกนี้นะครับ ทีนี้เรามามองว่า ในธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องชีวิตเรื่องทรัพย์สิน นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้การ ที่วิจัยพัฒนาเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย มันมีความจำเป็นนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดชิ้นส่วนเกิดความเสียหายมันก็จะอาจจะเกิด อุบัติเหตุเกิดความสูญเสียพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือสิ่งที่เรามีความจำเป็นจะต้องศึกษาแล้วก็พัฒนาไปให้ดีนะครับ เรื่องการใช้งานสภาพแวดล้อมภูมิอากาศนะครับแล้วก็การใช้งาน เป็นระยะเท่าไหร่เราควรจะต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับตลาด รถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ย ทั่วโลกก็ต้องให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย เรื่องการใช้งานผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตลาดที่มีความ หลากหลายนะครับแล้วสินค้า ที่ต้องบอกว่าเป็น ชิ้นส่วนคุณภาพสูงนะครับที่ทางตลาดยุโรปเนี่ยต้องการเพราะฉะนั้นเรื่องความคงทนถาวรของชิ้นส่วนนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า durability เนี่ยมีความสำคัญนะครับ ว่าพวกนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การวิจัยพัฒนา ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นที่ยอมรับของตลาดใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการอย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาส ขายปริมาณมากขึ้นนะครับในราคาที่ดีไม่ใช่ ให้ผู้ซื้อมาต่อรองราคา อยู่เรื่อยนะครับ เราเองในฐานะผู้ประกอบการเนี่ย เราก็มีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีต้นทุนที่ว่าต้องมีการขึ้นเงินเดือนทุกปีใช่ไหมครับแต่ทำไมเวลาผู้ซื้อนี่มาซื้อสินค้าจากเรานี่ บอกให้เราลดราคาทุกปีนี่เรามันสวนทางกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จำเป็นแล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องมีก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะพัฒนาพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าพัฒนาพวกอุปกรณ์พวกนี้ให้มันดีขึ้นมีความคงทนมากขึ้นนะครับในราคาที่ยุติธรรมเอาว่าอย่างนี้ดีกว่าจะว่าถูกหรือแพงก็เรื่องนึงนะครับว่า เอาราคายุติธรรมนะครับ ทีนี้ศูนย์ทดสอบวิจัยและพัฒนาของสถาบันยานยนต์เราเองเนี่ยเราก็เป็นหน่วยงานที่ให้การบริการทดสอบนะครับความทนทานของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เราเองเราก็สะสมประสบการณ์นะครับของการทดสอบชิ้นส่วนงาน มากมายนะครับเราก็อยากที่จะมาแชร์ความรู้กันแล้วก็ มาให้ข้อมูลจาก ทุกท่านนะครับว่าเราทำยังไงเราถึงจะเสริมสร้างความเข้มแข็งนะครับในการพัฒนาเรื่องความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับผู้ประกอบการของเรานะครับ เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในแรงผลักดัน ที่ว่า เราอยากจะให้มีการศึกษา พวกพัฒนาชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเป็นฐานผลิตยานยนต์ในระดับโลกเนี่ย เราต้องการหรือว่าเราอยากสนับสนุนให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ บริษัทร่วมทุนบริษัทคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพัฒนาในส่วนตรงนี้นะครับ เราเองเราก็ตั้งเขาเรียกว่าโครงการวิจัยและพัฒนาที่ความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมนี่ให้ความสำคัญในเรื่องพวกนี้นะครับ เราก็อยากที่จะผลักดัน นะครับ ก็ณวันนี้เนี่ยเราก็มีวิทยากรหลายๆท่านนะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่า วิทยากร เขามองยังไงเขาอยากจะเห็น อะไรว่าการเราจะพัฒนาในประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนาทางด้านเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าให้มีโอกาสในการทำโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ก็ บัดนี้ก็จะเป็น เวลาที่สมควรนะครับ ที่เราจะเปิดพิธีการ
มีเลย ตรงกลางตรงกลาง
จัดงานสัมมนาครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป้าหมายทุกประการนะครับ
เนี่ยเดินผ่านได้เลย
ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอนะคะสำหรับผู้ที่มาใหม่ด้านหน้ายังว่างอยู่นะคะเดินมานั่งได้เลยนะคะ ก็ ในลำดับถัดไปจะเป็นการ ฮัลโหล เป็นการรายงานผลการดำเนินงานโครงการนะคะโดยหัวหน้าโครงการนะคะดร.พีรพงษ์เกียรติศักดิ์ศรีผู้จัดการแผนกทดสอบทั่วไปสถาบันยานยนต์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่รอเครื่องนะคะหลังจากที่ดร.พีรพงษ์นำเสนอผลการดำเนินโครงการนะคะในส่วนถัดไปก็จะเป็นการนำเสนอเป็นการบรรยายเรื่องทฤษฎีและการใช้เครื่องมือวัดภาระแรงบนชิ้นส่วนยานยนต์นะคะโดยคุณนิธิพลเอกบุญยฤทธิ์ จากบริษัทเคียวว่านะคะ แต่ยังไงก็ถ้าใครฟังแล้วก็มีคำถามอะไรนะคะสามารถยกมือถามได้นะคะเดี๋ยวจะมีไมค์ไปให้หรือว่าใคร จะใช้วิธีการจดก็ได้ค่ะแล้วก็ส่งให้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปรับมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี นะครับผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์นะครับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านตลอดจนถึงวิทยากรในวันนี้นะครับ การจัดสัมมนาในวันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ภายใต้โครงการ เพิ่มศักยภาพผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์การวิจัยและพัฒนาความทนทานชิ้นส่วนยานยนต์ระยะที่ 1 ประจำปี 2559 นะครับซึ่งสถาบันยานยนต์ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับให้มีการดำเนินงานโครงการในปีนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับเราก็จะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ทดสอบความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์นะครับมาให้ความรู้นะครับทั้งในช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ ผมจะขอกล่าวถึงภาพรวม ของการดำเนินการทำวิจัยและพัฒนานะครับใน ความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์ความทนทานของชิ้นส่วนยานยนต์เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดังที่กล่าวมาแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยนะครับชีวิตและทรัพย์สินของผู้ขับขี่เองของสิ่งแวดล้อมนะครับต่อผู้โดยสารด้วยอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งผู้ผลิต รถยนต์ผู้ผลิตชิ้นส่วนเองเนี่ยต้องมีความให้ความสำคัญตรงนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย กิจกรรมนี้ดำเนินขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME นะครับที่ยังขาด หรือมีข้อจำกัดต่างๆในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของเครื่องมือทดสอบต่างๆเนี่ยทางสถาบันยานยนต์เองซึ่งมีศูนย์ทดสอบ วิจัยและพัฒนานะครับอยู่ที่บางปูนะครับก็มีเครื่องมือ และอุปกรณ์ที่สำหรับในการพัฒนาองค์ความรู้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับโครงการนี้ มีที่มาคือต้องการที่จะ ให้ OEM ซึ่งที่เป็นคนไทยนะครับได้แสดงศักยภาพให้แก่ผู้ผลิต เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะ ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยจะสามารถเลือกใช้ ชิ้นส่วน OEM ของคนไทยได้อย่าง มั่นใจนะครับตรงนี้ก็เป็นการเพิ่ม volume ของการขายได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงในกลุ่มของ REM เองนะครับก็ที่มีความต้องการจากการจัดโฟกัสกลุ่มหรือการจัดประชุมหลายๆครั้งนะครับกลุ่ม REM ก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจนะครับผู้ประกอบการไทยอยู่เยอะนะครับแล้วก็มีความสามารถในการผลิตตั้งแต่การออกแบบนะครับการผลิต
ตอนแรกจะไปตั้งนู่นไม่มีปลั๊ก
ถึงรวมถึงการทดสอบด้วยนะครับตรงนี้โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่เสริมเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเพื่อให้องค์ความรู้ตรงนี้มี
เออต้องด้านนู้น
มีการแพร่ความรู้ไปยังผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ที่มีความสนใจในด้านการทำ R&D และการทดสอบตรงนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มคุณภาพ และก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมเองนะครับ โครงการนี้นะครับก็ได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 58 นะครับ ก็มีผู้ประกอบการที่ให้ความสนใจและเข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วเราได้ทำการคัดเลือกผู้ประกอบการที่ให้ความสนใจ โดยที่ชิ้นส่วนที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนที่เป็นคนผู้ผลิตเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ ทั้งสองรายเผอิญว่าเข้าข่ายด้วยว่าเป็น SME นะครับ ในปีถัดไปนะครับ ปี 2560 นะครับ ก็จะมีโครงการนี้